สวัสดีเจ้า วันนี้ทางร้านทำบุญของเราได้มาจัดงานที่หมู่บ้านแสนสิริพัฒนาการ 30 ทีมงานของเราเดินทางถึงตั้งแต่ช่วงเช้ามืด เพื่อจัดเตรียมงานให้เรียบร้อยก่อนเริ่มงาน
ศาสนามาตุสาพยโปตาสสิริ พโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสาปตุถาปนุทนะเกจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุ
ได้อาหารคาว 5 อย่าง ขนมหวาน 1 อย่าง น้ำสมุนไพร 1 อย่าง ผลไม้รวมฟรีในแพ็คเกจ
เมชนาอภิสุนามหันตาเวทสารตติตังเทว
มีงานบุญเมื่อไหร่นึกถึงร้านทำบุญนะคะ